ดินเนอร์คืนนี้เป็นสตูหมู
ฮัลโหลค่ะ
ไงหงโต้
แม่ หนูเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ
อ่าแล้วกินข้าวเย็นกับอะไรนะ
กินเยอะมากเลยละค่ะ ป้าๆในหมู่บ้านก็อยู่ด้วย อัดวิดีโอไว้แล้วเดี๋ยวส่งให้ดูนะคะ
อ่าได้ได้อย่าลืมส่งมานะ
อ๋อ นี่กระเป๋าลูกนะด้านล่างสุดลองเปิดดูนะ
อะไรอยู่ข้างในเหรอคะ
อ่าพลิกดูเห็นแล้วหรือยัง
ซี ซี บี การ์ดเหรอ ฮะ
<laughs>
คือแม่ถ้าให้หนูต่อหน้าน่ะหนูต้องแอบเอาคืนอยู่ดี <laughs> บัตรนี้นะมีเงินที่หนูส่งมาให้รีโนเวทสองแสนนะ
แล้วก็ยังมีเงินที่ให้พ่อเก็บไว้ประมาณหนึ่งแสน ตอนแรกคิดว่า
จะเอามาซื้อบ้านให้หนูนะหรือไม่ก็ให้ตอนหนูแต่งงาน
แม่ ไม่ใช่เราคุยกันแล้วเหรอคะ พี่ซื้อบ้านให้ แล้วหนูก็ออกค่า renovate เอาเข้าจริง renovate มันก็มากกว่าสองแสนด้วยซ้ำ หนูยังมีเงินอยู่
แม่รู้ว่าหนูมีเงิน
แต่หนูกำลังทำธุรกิจไม่ใช่เหรอฮะต้องใช้เงินเยอะนะในบัตรมีเงินใช้ซะนะ
อ๋อแล้วไม่ต้องส่งกลับคืนมาเลยนะ
เออถือเอาไว้ ถือว่าให้พ่อกับแม่สบายใจนะดีไหม
ก็ได้ค่ะ สำหรับเงินสามแสนนี่ หนูจะถือว่าเป็นเงินลงทุนของพ่อกับแม่นะ พอได้กำไรแล้วก็จะได้ส่วนแบ่ง
อย่างนั้นก็ได้
เอาตามที่ลูกว่านะ <laughs> แล้วก็รหัสนะหนูรู้อยู่แล้วเนอะฮะ
แม่ แม่ใช้รหัสนี้ไม่ได้นะคะ สามศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์เปลี่ยนดีกว่า
อ้าวไม่ต้อง
เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวจำไม่ได้ <laughs> อืมรีบนอนนะลูก
อืม
แล้วก็อย่าลืมส่งวิดีโอมานะ
อืม
บ๊ายบาย
มีอะไรคะ
พรุ่งนี้เช้าไปกินบะหมี่ข้าวกันไหม
ไม่ล่ะ
คุณเป็นอะไรอะ ร้องไห้เหรอ
เปล่า
ยังจะเปล่าอีกเหรอเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ฉันดูบัตรธนาคารแล้วกำลังคิดอยู่
เงินหายเหรอ มีคนเอาไปหรือเปล่า หรือว่าแม่เอาเงินไปซื้อบ้านให้กับน้องชายของคุณเนี่ย
ที่มีน้องชายน่ะมันคุณ
ผมแค่อยากให้คุณหายเศร้าอ่ะ
เงินที่ฉันให้แม่ไปรีโนเวทพวกเราไม่ได้ใช้ยังใส่เพิ่มกลับมาให้อีกหนึ่งแสน คุณว่าพวกเขาเลี้ยงฉันไปเพื่ออะไร ฉันนี่มันไม่ใช่ลูกที่ดีเลย ฉันยังบ่นพวกเขาเรื่องที่ใช้น้ำอาบน้ำถูพื้นอีก คุณเนี่ยเห็นใจคนอื่นเป็นบ้างไหมเนี่ยฮะ
โทษทีไม่หัวเราะแล้วก็ได้ ตอนกลางคืนนะอากาศก็ยิ่งหนาวนะคุณจะเก็บมาคิดมากเลย หรือให้ผมช่วยเปลี่ยนอารมณ์ให้คุณมา
ยังไงล่ะ
ผมเล่าเรื่องรักชวนอ้วกให้คุณฟังดีกว่าประมาณว่าฟังแล้วสามารถทำให้คุณทิ้งอารมณ์เสียนั้นไปได้
อืม คุณลองดูสิ
เสียงโต ทำไมเวลาเดินคุณไม่ยอมมองทางน่ะ ไม่อย่างนั้นทำไมถึงมาชนโดนหัวใจผมเล่า
<laughs> ต่อเลย
ผมขอซื้อที่ของคุณได้ไหม
ที่อะไร
ก็ที่ในใจของคุณไง
旅途一步行前，
มีอีกไหม
ยังมี
一步彩虹，
คุณช่วยอะไรบางอย่างผมได้ไหม
ช่วยอะไร
错过
ช่วยชอบผมไง
相拥，时间
ยิ้มแล้วใช่ไหม
几处有微风，几处藏着心
<laughs> ไม่เร็วนะ
อืมก็ดีเลย
动。
อ่าพรุ่งนี้ก็เป็นอีกวันแล้วเดี๋ยวคุณก็รู้สึกดีเพราะงั้นน่ะอย่านอนดึกนะ
天谁的梦
อืม
落着渔火阳光的夜，
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอย่างนี้มาพรุ่งนี้ผมจะทำบะหมี่ข้าวที่บ้านพอคุณตื่นขึ้นค่อยมากินด้วยกัน
且行且远的时光
ฉันไม่ไป
在告
ทำไมล่ะ
ฉันกลัวคนหัวเราะฉัน
ใครจะหัวเราะคุณเนี่ย
Sometimes I need a beautiful smile.
อืม แค่นี้ก่อนนะฝันดีล่ะจะไปนอนแล้ว
อะไรแล้วเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
Seasons
ผมเอาไปส่ง คุณก็ได้
go by，
ก็ได้
如少年时热爱。Sometimes I find I fall in love.
วางสายนะ
ก็ได้ เดี๋ยวนี้หัดมีชั้นเชิงนะ
You wish and pray，或许也能是雨颜碎。
เอ๊ะ อะไรก็ได้
花开是丰盛的欢喜，日暮唤醒繁星，
อ๋อ
美好光阴。
บ้านโยเฟิง
ก่อนฉันมาฉันได้ทำแผนเปิดเกสต์เฮาส์ไว้แล้ว มันจะดีต่อการพัฒนาชุมชนมากๆเลย และจะเป็นการลงทุนค่อนข้างมากต่อการกำจัดมลพิษแบบนี้พวกเรา
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวค่อยดู ฉันมีคำถาม
ว่ามา
พวกเธอสองคนร่วมงานกันแบบไหน
อ๋อ ฉันดูเรื่องการดูแลการจัดการน่ะ หุ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ส่วนที่เหลือฉันกับน้าหน้าแบ่งกันคนละครึ่ง
อืมพอมันเปิดฉันก็จะทำงานที่คาเฟ่ด้วย ถือว่าได้เงินสองทาง <laughs>
ก่อนหน้านี้พ่อบอกกับฉันว่าปัญหาของเพื่อนของคนที่กระทบมากที่สุดคือธุรกิจ ถ้าหากขัดแย้งกันธุรกิจก็จะเดินต่อไปยาก ความสัมพันธ์แบบเพื่อนก็ด้วย
เออ
อ๋อ
พวกเราไม่หรอก <laughs>
ถ้าธุรกิจไม่ราบรื่นล่ะ อย่างเช่นมีปัญหาเกี่ยวกับเงินลงทุน
ฉันก็จะขายให้หน้าหน้า
อืม
เสี่ยวหัวแค่กลัวว่าพวกเธอจะใจร้อนเกินไป และมองโลกในแง่ดีเกินไป
อืม อืม
ไม่หรอก ฉันรู้ว่ามันไม่ใช่ถนนดอกไม้ มันคือทางไปห้องพักแขก ห้องครัว จนถึงท่อระบายน้ำ
ฮะ
<laughs> เรื่องพวกนี้หงโต้บอกกับฉันหมดแล้ว ฉันเตรียมพร้อมทั้งกายและใจแล้วด้วย <laughs>
หืม
อ่ะ ต่อให้เตรียมมาดียังไง แต่พอเจอเหตุการณ์จริงก็ยังไม่เพียงพอหรอกนะ มีเรื่องท้าทายเยอะมากๆ ถ้าหากผ่านไปไม่ได้ด้วยดี